ฮือฮา พบเห็ดสมองคนโผล่กลางสนามหญ้าศาลหลักเมืองพะเยา วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านพากันฮือฮา พบเห็ดสมองคน หรือเห็ดหัวเข่า โผล่กลางสนามหญ้า ในบริเวณศาลหลักเมืองพะเยา ตำบลเวียง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นที่แปลกหูแปลกตา ไม่เคยเห็นมาก่อน และยังพบเลขโผล่บริเวณดอก และเห็ดสมองคน หรือเห็ดหัวเข่า จึงพากันส่องดูเลข และใช้กล้องโทรศัพท์มือถือ ถ่ายเก็บไว้เพื่อเสี่ยงโชค สำหรับเห็ดสมองคน หรือเห็ดหัวเข่า เป็นเห็ดแปลก มีลักษณะคล้ายสมองคน หาดูยาก เพราะมีดอกใหญ่ ซึ่งจะออกในช่วงฤดูฝนเท่านั้น และหลังจะออกมาได้ โตเต็มที่ ดอกก็จะระเบิดจนเน่า และมีกลิ่นเหม็น จากการสังเกตบริเวณสนามหญ้า ในศาลหลักเมืองจังหวัดพะเยา พบเห็ดคล้ายสมองคน หรือที่เรียกกันว่าเห็ดหัวเข่า มีลักษณะดอกใหญ่กว่ากำปั้น หรือเท่าหัวเข่า สีขาว บริเวณดอกมีรอยหยัก เป็นเส้นใยสีแดง เหมือนสมองคน และเป็นที่ฮือฮาที่มีเลขโผล่ที่ดอกเห็ด มีทั้งตัวเลขสองตัวและสามตัว บริเวณดอกและเห็ดสมองคน หรือเห็ดหัวเข่า ซึ่งเลขที่เห็นคือเลขสองตัว ห้าห้า และสามตัว ห้าห้าหก จึงนำโทรศัพท์ถ่ายและนำไปเสี่ยงโชค ปณวิทย์อยู่ดี ภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน